ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว เป็นนิยายสำหรับ fanfic fan-made fan fiction หรือจะให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ เป็นของแฟนคลับที่เขียนขึ้นมาตามเนื้อเรื่องของต้นฉบับ แล้วนำบทมาดัดแปลงตามความชอบของตนเอง เป็นสิ่งที่แฟนคลับได้ทำขึ้นมาสำหรับนิยายบทนี้ ผมก็ได้ทำการขอจากคนแต่งแล้วนะครับ และผมก็ได้รับอนุญาตมาแล้ว ผ่านการตกลงกับคนแต่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองหาอ่านดู ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับคงจะไม่มีมาดราม่าแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับ ริมุรุหลังจากที่เขาได้เดินทางเข้าไปในประตูมิติเขามาโผล่ที่บ้านพักส่วนตัวกลางป่าเวดล่าและลามาริฟไม่ได้อยู่ที่นี่ เจ้าพวกนั้นคงจะไม่ได้ไปก่อเรื่องที่ไหนใช่ไหมนั่น ริมุรุเขาได้นอนแผ่ร่างกายอยู่บนเสื่อทาทามิ การประชุมของจอมมารได้เริ่มต้นขึ้นในตอนเที่ยงคืน และการเข้าวาระการประชุมจริงๆ ก็ขึ้นไปตี 1พอดี หลังจากนั้นก็มีการต่อสู้ได้เกิดขึ้น แล้วก็มีการประชุมอีกนาน เรียกได้ว่าเป็นไม่กี่ชั่วโมงที่อัดแน่นอย่างดุเดือด แม้ว่าร่างกายจะปกติดี แต่ว่าจิตใจก็เหนื่อยล้าเหมือนกันนะริมุรุก็เริ่มคิดถึงแนวทางของตนเองหลังจากนี้ มันแน่ชัดแล้วว่าความแข็งแกร่งที่เขาได้คิดว่าคือจุดสูงสุดมาโดยตลอด มันยังไม่เพียงพอ จะต้องเพิ่มความต้องการขึ้นมาอีก หลังจากได้ต่อสู้กับกีริมุรุเขาได้รู้แล้วว่า ตัวเองยังแข็งแกร่งไม่เพียงพอ การจะต้องเสียสละอะไรบางอย่าง เพื่อโค่นล้มศัตรูนั้น เป็นเรื่องที่ริมุรุไม่ยอมรับเด็ดขาด ในตอนนี้โชคดีที่มันเป็นแค่ดาบ แต่ว่าถ้าสักวันหนึ่งเป็นพวกพ้องล่ะ ถ้าสักวันหนึ่งคนที่จะต้องเสียสละเป็นคนใกล้ตัวล่ะ ตัวของเขาจะยอมรับได้หรือเปล่า คำตอบคือไม่ เวลดานาวาได้สูญเสียมากมายมาพอแล้ว ริมุรุจะไม่ยอมเป็นแบบนั้น ริมุรุได้เรียนรู้และเติบโตขึ้น จากความทรงจำของเวลดานาวาที่หลงเหลืออยู่ การเรียนรู้จากความผิดพลาดของผู้อื่นนั้นเป็นเรื่องที่ดี ถ้าประวัติศาสตร์ได้ซ้ำรอยขึ้นมาก็คงจะน่าเศร้า เพื่อไม่ให้เรื่องพวกนั้นได้ทรมานจิตใจของริมุรุเขาได้ข้ามภพข้ามชาติเกิดขึ้นมาเป็นคนอื่นอีก เขาจะต้องสร้างสันติภาพให้กับโลก และเพราะแบบนั้นตัวริมุรุเขาเลยคิดว่าจะต้องแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ทั้งเพื่อตนเองและเพื่อคนที่อยู่รอบข้างของเขาด้วย คนอ่อนแอปกป้องใครไม่ได้ คนที่ไม่ตั้งมั่นก็เช่นกัน ประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์ออกมาแล้วรอบหนึ่ง ริมุรุก็กำลังเสวนากับคู่หูผู้ไว้ใจได้ ถึงวิธีการที่จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เอาจริงๆแล้วตัวของริมุรุในตอนนี้ได้พบกับทางตันของการวิวัฒนาการแล้ว เขาคือจุดสูงสุดอย่างไม่ต้องสงสัย นั่นหมายความว่าเขาไม่สามารถแข็งแกร่งขึ้นมาได้อย่างก้าวกระโดดด้วยการวิวัฒนาการได้ และหลังจากนั้นชิเอลจึงได้พูดว่า แจ้งเตือน ยังสามารถเสริมความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาได้ ด้วยการปรับแต่งโครงสร้างเสริมสร้าง skill และประสบการณ์การต่อสู้ค่ะ ริมุรุพยักหน้าตอบรับเงียบๆกับความคิดเห็นนั้น ประสบการณ์จะต้องสะสมพลังที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด แต่ก็ใช้เวลานานมากเช่นกัน ไอ้เรื่องพวกนั้นคงจะต้องปล่อยให้เป็นเรื่องหลังจากนี้ แต่ตอนนี้ในความมืดที่ไม่มีใครได้ลุกล้ำเข้ามา ริมุรุก็สามารถใช้เวลาได้อย่างเต็มที่ในการเริ่มพัฒนา skill ของตนเอง พิษที่กีได้ใช้ตอนต่อสู้กับตัวเขานั้น Calamity Collapse พิษที่แทรกแซงและทำลายไปยังจิตใจเบื้องลึก มันอันตรายมากและทำให้ริมุรุได้เสียประสาทการรับรู้ไปชั่วขณะหนึ่งได้เลย แต่ไม่น่าเชื่อว่าอาจารย์ชิเอลนั้นได้เก็บตัวอย่างของมันเอาไว้แล้วด้วย บอกแล้วว่าชิเอลซังคือผู้ที่เพียบพร้อมไปทุกสถานการณ์ ชิเอลได้ใช้พิษนั้นเป็นต้นแบบ และหลังจากนั้นก็ได้สร้างราชาของ skill ขึ้นมา มันคือ skill ที่สามารถบงการพิษได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซามาเอล ราชาแห่งพิษมรณะ และอย่างต่อไปเลยก็คือเวทมนต์ธาตุที่รุนแรงพอที่จะกวาดล้างทั้งทวีปของกี เดดบิท ชิเอลได้ให้ความสนใจกับสิ่งนี้อยู่เหมือนกัน มันเป็นคุณสมบัติทำลายล้างที่ทรงพลัง หากว่าได้เข้าใจการทำงานของมันได้ ก็คงจะได้รับสุดยอด skill ของโลกมาอีกครั้งแน่ เวทมนต์เดดบีทคือการส่งมอบความตาย อันเที่ยงแท้ ที่ทำลายแม้กระทั่งแกนแท้ของวิญญาณ และเวทมนต์ หากโดนมันเข้าไปก็เท่ากับว่า ตัวตนจะถูกลบออกไปจากการมีอยู่ แม้ว่าเวทมนต์ของปีศาจจะซับซ้อน แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าของภูมิปัญญาอย่างชิเอลแล้ว การที่จะแกะรากเหง้าของมันออกมา มันก็ไม่ได้ยากเลย และแล้วก็ได้รับมาครอบครอง skill ที่บงการพลังอันมหาศาล ที่มีรากฐานมาจากเวทมนต์เดดบิทของกี มันคืออาบัดดัน ราชาแห่งการสับสน ถ้าพูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์แล้ว การวิเคราะห์เจ้าเคแมนนั้นก็เป็นไปได้ด้วยดี ทำอีท่าไหนก็ไม่รู้ของชิเอล ที่ได้พัฒนาดีกาเลียนโดมิเนต อันน่าสะพรึงกลัวในรูปแบบของตนเองขึ้นมาได้ซะงั้น เอาจริงดิ นั่นมันเหนือกฎเกณฑ์ไปแล้วนะครับ อาจารย์ชิเอล หลังจากได้ทำแบบนั้นได้แล้วก็มาถึงทางตันอีกครั้งแล้ว skill ทุกอย่าง แต่ขีดสูงสุดของมันเองที่จะพัฒนาไปต่อได้ ช่องว่างในดวงวิญญาณของริมุรุที่เปรียบเสมือนเป็นที่กักเก็บข้อมูลก็ใกล้จะเต็มหมดแล้วด้วย อาจจะบรรจุ Ultimate Skill ได้อีกไม่เท่าไหร่ ไม่อย่างนั้นจะได้มีปัญหาอีกแน่ หลังจากนั้นชิเอลได้กล่าวว่าแจ้งเตือน ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกังวลค่ะ ด้วยความสามารถของชุบนิกูลุนเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ สามารถเปลี่ยนแปลง skill ที่ยังไม่ต้องการให้เป็นพลังข้อมูลได้ เพื่อเพิ่มช่องว่างได้ค่ะ แล้วเรียกกลับคืนมาใช้งานได้ในตอนที่จำเป็น พอได้เช่นนั้นริมุรุก็พูดว่าอะเอาจริงดิ ริมุรุได้ตกใจในความสามารถนั้น และชิเอลก็พูดอีกว่าฮือฮือแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ริมุรุเขาได้แต่ยิ้มแห้งๆให้กับความคาดเดา อะไรไม่ได้ของคนที่มีศักดิ์เป็นทั้งอาจารย์และคนรักของตน บอกแล้วว่าเธอสุดยอดมาก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรแค่ริมุรุบ่นเล็กน้อย มันก็จะถูกจัดการจนจบในทันทีราวกับว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เรื่องนี้ก็เช่นกัน บางครั้งริมุรุเองก็อิจฉาเธอ มีบางครั้งที่ริมุรุได้รู้สึกว่าตัวเขาเองเป็นเหมือนกับตัวถ่วงของอาจารย์ชิเอล แต่ว่ายังไงดี ในการต่อสู้กับกีริมุรุก็แทบจะเสียท่าให้กับการหยุดเวลาของเจ้าหมอนั่นแล้ว แต่ว่าชิเอลก็กลับสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว รวมทั้งลาเอลก็ด้วย อย่างกับว่าพวกเขาไม่ได้รับผลกระทบจากการหยุดเวลานั้นเลย พอริมุรุได้คิดแบบนั้นชิเอลได้พูดว่า แจ้งเตือนมนุษย์คือสิ่งมีชีวิตแบบข้อมูลค่ะ ข้อมูลไม่ได้รับผลกระทบจากการบิดเบียนเวลา ไม่ว่าเวลาจะถูกเร่งความเร็วหรือว่าชะลอลง ความเร็วของดิฉันก็ยังจะคงที่เท่าเดิมค่ะ พอได้ยินแบบนั้นริมุรุก็พูดว่าเชื่อ แบบนั้นมันขี้โกงกันชัดๆเลย ทำให้ผมเป็นสิ่งมีชีวิตแบบข้อมูลบ้างสิ พอริมุรุกล่าวแบบนั้นชิเอลก็ตกใจ ริมุรุก็แค่พูดเล่นๆ เป็นเชิงหยอกล้อเหมือนที่เขาได้ทำเป็นปกติ แต่ว่าคำพูดนั้นดันไปกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของชิเอลเข้าซะแล้ว และอย่างที่รู้กันว่ามนุษย์นั้นสมบูรณ์แบบ รูปแบบทางข้อมูลที่ไม่ได้รับผลกระทบของเวลาที่เบียดเบียน รวมทั้งยังสามารถเปลี่ยนแปลง ร่างกายของตนเองให้กลายเป็นละอองสีทอง ละอองแห่งปัญญา สสารที่มีขนาดเล็กที่สุด และทะลุผ่านได้ทุกอย่างเพื่อหลีกหนีไปได้จากสถานการณ์ฉุกเฉิน ความสมบูรณ์แบบนั้นเองก็ทำให้ชิเอลมีความคิดที่ว่าจะทำให้มาสเตอร์ได้กลายเป็นรูปแบบชีวิตทางข้อมูลบ้าง ความสามารถในด้านต่างๆ ก็ควรจะก้าวกระโดดเป็นแน่ มีเป้าหมายแล้ว แต่ก็ยังไม่มีวิธีการที่จะทำอยู่ดี คงต้องเก็บข้อมูลเอาไว้ เพื่อเป็นการทดลองลับๆอีกตามเคย ชิเอลได้คิดค้นบางสิ่งบางอย่างแล้วเสนอให้กับริมุรุ เธอได้บอกว่ามันคือการเชื่อมต่อเข้าถึงกันในรูปแบบใหม่ระหว่างริมุรุกับลูกน้องที่เหนียวแน่นมากกว่าเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณ นั่นเป็นเรื่องที่น่าสนใจริมุรุก็เลยขอให้ชิเอลได้อธิบายเพิ่มเติม เธอได้เรียกมันว่า Alternative การเชื่อมต่อ เป็นระบบเชื่อมต่อถึงกันจากวิญญาณถึงวิญญาณ ริมุรุก็สามารถเข้าถึง skill และความสามารถต่างๆของลูกน้องได้อย่างสมบูรณ์แบบ การติดต่อสื่อสารเองก็จะข้ามผ่านไปได้ทั้งมิติและเวลา และ Alternative นี้ก็มีข้อดีอยู่ที่ว่าสามารถเชื่อมต่อกับคนที่ไม่ใช่ลูกน้อง หรือมีสายใยเชื่อมโยงถึงกัน ด้วยการเฉลียงทางเดินแห่งวิญญาณก็ได้ แค่มอบ Alternative ให้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็สามารถรับมันได้ หากว่าทั้งหมดนั้นได้แข็งแกร่งมากเพียงพอ หากเชื่อมต่อกับลูกน้องก็จะเป็นการเชื่อมโยงแห่งความไว้ใจที่จะไม่มีทางขาด แต่ถ้าฝังลงไปในตัวของศัตรูก็จะกลายเป็นเครื่องติดตามที่แม่นยำ มันน่าสนใจ ชิเอลได้สร้างสิ่งแปลกๆขึ้นมาอีกแล้ว รวมทั้งยังมี Enhancement ความสามารถเสริมแกร่งอีกอันด้วย ที่ชิเอลอยากจะติดตั้งให้กับพวกลูกน้องของริมุรุมันคือ skill ที่จะเสริมความแข็งแกร่งทางกายภาพ รวมทั้งความสามารถความต้านทานเปรียบเดียวกันกับริมุรุให้กับพวกลูกน้อง ที่แข็งแกร่งพอที่จะรับรองมันได้ ริมุรุก็เริ่มสงสัยแล้วว่า ความสามารถ skill ที่ดีขนาดนี้ มันจะต้องใช้เงื่อนไขมากแค่ไหนในการรับมันมา ปรากฏว่ามันไม่ต้องใช้อะไรมากอย่างที่ริมุรุเขาได้คิด แค่ดวงวิญญาณรองรับ Ultimate Skill หรือ Ultimate Skill Gift ที่เหนือกว่าได้อย่างสบายๆแล้วเหล่าผู้บริหารส่วนใหญ่ก็พอจะรับมาได้เกือบทุกคน และแล้ว Ultimate Enhance Alternative เชื่อมต่อ และ Ultimate Enhancement เสริมแกร่งได้ถูกติดตั้งลงบนตัวผู้ที่แข็งแกร่งระดับสูงทั้ง 14 คน ซึ่งประกอบไปด้วยเบนิมาโล ชิออน โซเอ เททราซา คาเดล่า อัลติมา ดิอาโบ ตันกา เกียว กาบิล เซเกออน รวมทั้งเวดาลา ลามาเลตและเบเลตา ที่ไม่ใช่ลูกน้องของริมุรุโดยตรงก็ได้รับมันไปด้วย Ultimate Skill Gift ที่พวกกาบิลหรือว่าเกลได้รับเป็นนั้น มันก็คือ skill ที่ผสมผสานกัน และถูกกระตุ้นให้ตื่นขึ้นมาด้วยความสามารถของ ชุบนิกูลุน เทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ ส่วน Ultimate Skill Enhance นั้นมันต่างกันออกไป มันคือรูปแบบต่ำของ skill ย่อยในเครือของมิคาเอล ราชาแห่งความยุติธรรม โดยที่ Alternative นั้นคือเวอร์ชันที่ต่ำกว่าของ Regalian Dominate และ Enhancement หรือเวอร์ชันที่ต่ำกว่าของ Crystal Guard ดังนั้นเข้าใจร่วมกันว่า Ultimate Skill Enhance และ Ultimate Skill Gift มันต่างกันแค่ ที่มาของ skill หากว่ามาจากเครือของยุบนิกูลุน จะเรียกว่า Ultimate Skill Gift แต่ว่าหากมาจากเครือของมิคาเอลจะเรียกว่า Ultimate Enhance หลังจากที่เรียมโมโลได้ฟังคำอธิบายแล้วเขาได้พูดในใจว่า เดี๋ยวนะ ลูกน้องเหรอ ใช่แล้ว ถ้าฉันได้ปลุกให้พวกลูกน้องได้กลายเป็นจอมมารที่แท้จริง ห่วงโซ่แห่งอาหารก็จะส่งพลังของพวกเขากลับมาที่ตัวฉันด้วย แบบนั้นเองก็จะแข็งแกร่งขึ้นมาได้ด้วยชิเอลครับ จากคนทั้งหมดที่เชื่อมต่อถึงกันในตอนนี้ ใครที่ลืมตาตื่นขึ้นมาได้บ้างครับ พอริมุรุได้ถามแบบนั้นชิเอลก็ตอบว่าแจ้งเตือนประเจกนามโซเอ อัลติมา ลันกา เกล กาบิล และเบเลตา รายชื่อทั้งหมดนี้คือผู้ที่สามารถลืมตาตื่นขึ้นมาได้ แต่ยังไม่มีเมล็ดพันธุ์แห่งจอมมารสามารถสร้างเมล็ดพันธุ์เพิ่มขึ้นมาได้ ด้วยการบีบอัดดวงวิญญาณ 10,000 ดวง เข้าไปในร่างกายของพวกเขา จากคำอธิบายของชิเอล เพราะว่ามีเมล็ดพันธุ์แห่งจอมมารอยู่แล้ว 3 อัน ก็เลยจะสร้างเพิ่มขึ้นมาอีก 3 รวมแล้วมันก็เป็น 6 และหลังจากนี้ก็จะส่งต่อไปให้กับทุกคน ไม่ทันไรชิเอลก็บอกว่าเสร็จสิ้นแล้ว ริมุรุอยากจะให้การวิวัฒนาการสู่ตระกูลจอมมารเป็นรางวัล แด่ความพยายามอันยากลำบากของพวกเขา คนที่สร้างความดีความชอบเอาไว้ ริมุรุจะมอบการวิวัฒนาการให้ แต่บางคนก็ต้องรอไปก่อน พอได้คิดแบบนั้นริมุรุได้ติดต่อไปหาโซเอและพูดว่าโซเอมาพบฉันหน่อยสิ ที่บ้านลับในป่า พอได้ยินแบบนั้นอีกฝ่ายก็ตอบว่ารับทราบครับท่านริมุรุการติดต่อลับด้วย alternative นั้นมีประสิทธิภาพอย่างมาก นี่คือการเชื่อมต่อที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ โซเอก็ได้วับมาอย่างรวดเร็วและมาคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าของริมุรุในทันที เขาตกใจมากทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นเองนายท่านของเขาก็ควรจะอยู่ในงานประชุมของจอมมารแท้ๆแต่ว่าตอนนี้นายท่านมาอยู่ต่อหน้าของเขาแล้ว ท่านได้กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทำไมเขาถึงไม่รู้ตัว สุดยอดสมแล้วที่เป็นนายท่านริมุรุนอกจากเขาแล้วก็ยังไม่มีใครรู้ถึงการกลับมาของท่านเลยสักคน ขณะที่โซเอกำลังคิดอยู่นั้นริมุรุได้กล่าวว่าชอบระบบสื่อสารแบบใหม่ไหม ช่างเถอะ ฉันอยากจะมอบรางวัลอย่างหนึ่งให้กับนาย แม้ว่านายจะเป็นสายลับ ที่ตะล่อมอยู่ในเงามืด แต่ว่าความแข็งแกร่งเองก็จำเป็น วิวัฒนาการเป็นจอมมารเพื่อฉันทีสิ พอริมุรุได้กล่าวแบบนั้น โซเอก็ตอบว่า แม้ว่าจะน่าตกใจ แต่ว่าหากว่านั่นคือความปรารถนาของท่านริมุรุข้าเองในฐานะเงาของท่านก็ไม่อาจปฏิเสธ โซเอนั้นเขาตกใจอยู่ภายใน ในขณะเดียวกันใบหน้าภายนอกของเขาก็ยังคงนิ่งขรึมอย่างลึกลับเช่นเคย เขาได้ก้มหัวลงแล้วยอมรับผลที่จะตามมาแต่โดยดี วัสนะแห่งโลกจึงได้ดังก้องอยู่ในจิตวิญญาณของโซเอ แล้วพลังก็ถูกเติมเต็มจนได้เอ่อล้นออกมาจากร่างกายของเขา หลังจากนั้นไม่นานริมุรุก็ถามอีกว่าวิวัฒนาการเสร็จแล้วใช่ไหม ฉันมีภารกิจให้นายอีกหนึ่งอย่าง ถ้าเป็นเงาของฉันก็ต้องไม่ปฏิเสธอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ริมุรุได้ถามไปยังโซเอที่ด้านหน้าของตนเองด้วยรอยยิ้ม และอีกฝ่ายก็จึงได้ส่งรอยยิ้มอันน่าพึงพอใจกลับมาเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นอะไรโซเอก็พร้อมที่จะทำ ริมุรุจึงได้พูดว่าคือว่านะมีอยู่หลายคนที่เข้าข่ายวิวัฒนาการ แต่ฉันยังไม่ได้มั่นใจว่าพวกเขาจะเหมาะสมหรือไม่ นายว้าไปที่เงาของลันกา และคอยจับตาดูทั้งตัวของอัลติมาลันกาเอาไว้ทีนะ ถ้านายเห็นว่าดีฉันก็จะวิวัฒนาการให้กับพวกเขาด้วย พอได้ยินแบบนั้นโซเอก็ตอบว่ารับทราบแล้วครับ เขาได้หายไปในเงามืดในทันที ซึ่งมันก็เป็นคนที่รวดเร็วและไว้ใจได้เหมือนเดิมจริงๆเลยตันกาเป็นสมาชิกรุ่นแรกที่รับใช้ริมุรุแต่ว่าก่อนหน้านี้ริมุรุก็เริ่มที่จะเป็นห่วงที่ว่าเขาติดนิสัยแปลกๆมาจากพวกดีอาโบถ้าเขาได้ผ่านเกณฑ์การประเมินอันเด็ดขาดของโซเอ ตัวของโอติมาเองก็ต้องฝากให้โซเอคอยตรวจสอบอยู่เหมือนกัน เกี่ยวกับกาบิลริมุรุก็ยังไม่อยากวิวัฒนาการให้กับพวกเขา กาบิลเป็นคนที่บางครั้งก็ไว้ใจได้ บางครั้งเขาเองก็ออกจะนอกทางไปบ้างอยู่เหมือนกัน จะรอจนกว่าเขาพร้อมกว่านี้ แล้วก็ส่วนเกลนั้น ถ้าเขาควบคุมพลังได้ไม่ดีพอ เขาอาจจะเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแบบเดียวกันกับเจ้ามันเกลก็ได้ ถ้ามั่นใจกว่านี้ริมุรุก็จะวิวัฒนาการให้กับเขาด้วย ส่วนบอเรต้าเขาเป็นลูกน้องของลามาริสนี่นะดังนั้นค่อยทำให้ลืมตาตื่นขึ้นมาเป็นคนหลังๆก็ได้ ฮือฮือ ที่เหลือก็แค่ดาบสินะ ที่ฉันยังขาดไปใช่แล้วคราวนี้มันไม่เหมือนเดิม ฉันจะต้องสร้างสุดยอดดาบขึ้นมาให้ได้ ที่จริงแล้วไอ้เรื่องนี้ขอให้โคลเบตีให้ก็ได้ แต่ว่าถ้าตีเองตัวฉันก็จะใช้มันได้อย่างภาคภูมิใจ ในขณะที่คิดแบบนั้นริมุรุก็นอนแผ่ตัวลง อยู่บนเสื่อทาทามิดวงตาของเขาได้มองออกไปยังด้านนอก เวลานี้คือช่วงเวลาอันรุ่งอรุณแห่งวันใหม่กำลังจะมาถึง วันใหม่ที่ชื่อของจอมารริมุรุเสาหลักรุ่นใหม่ของจอมารแห่งดาราแปดแฉกกำลังจะแพร่หลายไปทั่วและสร้างความสั่นสะเทือนไปทั่วโลกและริมุรุได้พูดขึ้นมาว่าดวงอาทิตย์นั้นมันสวยงามดีนะครับคุณชิเอลซังพอริมุรุได้กล่าวแบบนั้นชิเอลก็ตอบว่าค่ะนี่ชิเอลในงานเปิดประเทศของเราเรามาเดทกันเถอะ ฉันอยากจะลองเดทกับเธอดูสักครั้งอยากจะลองกระหนุงกระหนิงกันดู พอได้พูดแบบนั้นชิเอลก็ตอบว่าจะเฝ้ารอนะคะ ชิเอลแม้ว่าจะยังใจเย็นอยู่แต่ว่าเธอเองก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันและตอนนี้เธอเองก็กำลังจินตนาการถึงช่วงเวลาแห่งความสุขที่ตัวของเธอนั้นจะได้มีร่วมกันกับมาสเตอร์ที่รักแต่แค่คิดแล้วก็ฟิน ในขณะที่ชิเอลกับริโมโรอยู่ในความคิดลาเอลได้กล่าวขึ้นมาว่าแล้วเราล่ะนายท่านลาเอลที่ไม่รู้ว่าตื่นขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ได้มาถามขึ้นมาเขาเองก็ค่อนข้างที่จะกลัวอยู่นิดหน่อยเขาไม่อยากจะโดนชิเอลกระทืบอีกแล้วในบางครั้งก็สงสัยจังเลยนะว่าทำไมสายการต่อสู้อย่างเขาถึงได้แพ้กับคนที่เป็นสายวิเคราะห์อย่างชิเอลจนราบคาบหลังจากนั้นริมุรุจะได้พูดกับเขาว่าลาเอลเหรอ ในงานเทศกาลจะมีอาหารอร่อยๆเพียบเลยล่ะฉันจะให้โอกาสนายออกไปเดินหาอะไรกินเองเลย คิดว่าเป็นไงบ้างล่ะพอริมุรุได้ถามแบบนั้นลาเอลก็ตอบว่าโอ้จะเฝ้ารอเลยครับนายท่าน ถึงริมุรุจะเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่า ตัวตนของมานัสนั้นไม่ควรจะถูกเปิดเผยออกไป แต่ว่าไม่มีทางอยู่แล้วที่ริมุรุจะไม่ได้เตรียมแผนการเอาไว้ ยังไงซะพวกเขาก็ควรสนุกไปด้วยกัน ในความวุ่นวายในครั้งนี้มานัสทั้งสองตนก็คือดารานำที่สมควรจะได้รับรางวัลมากที่สุด ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า